สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมีเรื่องแอบแซบมาฝากกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องของชายหนุ่มที่มีชื่อว่าน้องอาร์ม หนุ่มหล่อดีกรีเดือนมหาลัยวัยน่ากินน่ากิน น้องอาร์มเป็นหนุ่มหล่อผิวขาว รูปร่างสูงโปร่ง แต่แอบมีกล้ามน้อยๆพอให้น่ากัดเล่น คิ้วเข้มตาคมจมูกโด่งปากแดงระเรื่อเหมือนทาลิปสติกอยู่ตลอดเวลา เป็นนักกีฬาของมหาลัย แถมยังเรียนเก่งอีกต่างหาก ครอบครัวของน้องอาร์มจัดว่ามีฐานะร่ำรวยระดับหนึ่งเลยทีเดียว เรียกได้ว่าน้องอาร์มนี่ลูกคุณหนูชัดๆ เวลาไปมหาลัยก็โฉบรถสปอร์ตส่วนตัวราคาหลายล้านไปค่ะ จนพวกสาวๆทั้งในและนอกมหาลัย ต่างพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้ตัวเองอยู่ในสายตาของน้องอาร์ม ความหวังสูงสุดคือได้เป็นแฟนกับหนุ่มหล่อสุด perfect เดือนมหาลัย แต่ถ้าไปไม่ถึงฝั่งฝัน ขอแค่ได้ควงได้ใกล้ชิดสักครั้งก็ยังดี เรื่องนี้แน่นอนว่าน้องอาร์มก็รู้ตัวดี รู้อยู่เต็มอกว่าลองเขาอยากได้ใคร ไม่มีคำว่าผิดหวัง ดังนั้นนอกจากเรื่องสุดเลิศหรู perfect ต่างๆนานาแล้ว น้องอาร์มยังเด่นดังในเรื่องความเป็นคาสโนวา เจ้าชู้หาตัวจับยาก เอาเป็นว่าบรรดาสาวๆสวยๆภายในมหาลัย ผ่านมือน้องอาร์มมาเกือบทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ส่วนบรรดาสาวๆที่หน้าตารูปร่างธรรมดา ก็ได้แต่นั่งตาห้อยน้ำลายย้อยรอต่อไป หลายต่อหลายครั้งที่มีกรณีรถไฟชนกัน สาวๆตีกันนับครั้งไม่ถ้วน เพื่อแย่งชิงพ่อเดือนมหาลัย ทั้งๆที่ต่างก็รู้ทั้งรู้ว่า ถึงมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง รบราฆ่าฟัน ตบตีกันจนหัวร้างข้างแตกไปก็เท่านั้น สำหรับอาร์มแล้ว ควงสาวนางหนึ่งก็แค่ชั่วปุ๊บปั๊บเท่านั้น อย่างมาก1 เดือน อย่างเร็วก็แค่วันเดียว บางทียังควงทีเดียว 2 ถึง 3 คนเสียด้วยซ้ำ สาวบางคนร้องห่มร้องไห้ ตัดพ้อต่อว่า เสียทั้งตัวเสียทั้งใจ เสียหายไปแล้วก็โดนอาร์มทิ้งขว้างแบบไม่แยแส แต่อาร์มก็ไม่เคยใส่ใจกับการสูญเสียของสาวๆ เขาบอกแค่ว่า เขาไม่เคยบังคับขู่เข็นใคร แต่ละคนก็ยินดีมอบกายมอบใจให้เขาเอง สาวบางนางเป็นคนเริ่มก่อน จู่โจมเขาก่อนด้วยซ้ำ และเขาก็ไม่เคยบอกว่ารักหรือชอบใคร ไม่เคยให้สัญญาอะไรกับใครทั้งนั้น เขาพูดชัดเจนกับสาวๆทุกคนว่า เขาเป็นผู้ชายชอบสนุก สาวๆทุกคนก็ได้ยินได้รู้ได้เห็น กิตติศัพท์ในเรื่องของผู้หญิงของเขากันทั้งนั้น แต่ก็ยังพยายามที่จะเข้าหา เท่าที่ผ่านมา สาวๆที่เขาควงด้วย ต่างก็เป็นคนเข้าหาเขาเองทั้งนั้น เขาไม่เคยไปหลอกลวงใคร หรือวิ่งเข้าไปจีบใครก่อน เขาก็แค่ตอบสนองในสิ่งที่สาวๆเหล่านั้นต้องการเท่านั้น แล้วอย่างนี้จะโยนความผิดให้เขาได้อย่างไร เมื่อได้ยินแบบนี้ สาวๆเหล่านั้นก็ไปไม่เป็น เพราะมันเป็นดั่งที่อาร์มพูดจริงๆ แล้วจะโทษใครได้เล่า ก็ต้องโทษตัวเองที่พาตัวเองไปพัวพันกับไฟ เมื่อกระโดดเข้ากองไฟเอง สุดท้ายจะไปโทษไฟก็ไม่ถูก สรุปแล้วว่า น้องอาร์มไม่คบสาวคนไหนเป็นตัวเป็นตน จะคบไปเพื่ออะไร ในเมื่อเขาสามารถเปลี่ยนหน้าสาวๆได้วันละหลายหลายคนด้วยซ้ำ ต้นอ้อก็เป็นหนึ่งในบรรดาสาวๆ ที่โดนอาร์มเขี่ยทิ้ง หลังควงกันได้แค่วันเดียว ต้นอ้อเป็นเด็กสาวหน้าตาดี จากครอบครัวยากจน แต่เธอก็แอบหลงไหลได้ปลื้มในตัวของอาร์มมาตั้งแต่ปีหนึ่ง ต้นอ้อพยายามทุกวิถีทาง เพื่อทำให้ตัวเองมีตัวตน และอยู่ในสายตาของอาร์มสักครั้ง จนวันหนึ่งก็มีโอกาส เมื่อต้องทำงานกลุ่มด้วยกัน ด้วยความที่อาร์มเป็นคนพูดจาสุภาพอ่อนหวาน ต้นอ้อก็ยิ่งเข้าใจไปว่า อาร์มเองก็น่าจะมีใจให้ หลังจากที่พยายามทำตัวใกล้ชิดกับอาร์มมาได้สักอาทิตย์ ต้นอ้อก็ตัดสินใจ ชวนอาร์มไปเที่ยวกลางคืนกันสองคน อาร์มก็ไม่คิดที่จะปฏิเสธ เพราะรู้ว่าต้นอ้อต้องการอะไร เขารับรู้ถึงความรู้สึกของต้นอ้อมาก่อนหน้านั้นแล้ว และเขาก็ยินดีสนอง เพราะต้นอ้อเองก็นับว่าเป็นผู้หญิงที่สวยและหุ่นดี เขาไม่ขัดข้องอะไร หากจะได้ควงสักคืนสองคืน หลังจากค่ำคืนเร่าร้อนผ่านพ้นไป วันรุ่งขึ้นอามทำตัวปกติ เป็นต้นอ้อเองต่างหากที่เริ่มทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เริ่มไปดักรอเจออามในทุกซอกทุกมุมภายในมหาลัย และภายในเย็นวันนั้นเอง อามจึงควงสาวสวยหุ่นอวบอัดอีกคน ขึ้นรถสปอร์ต ขับโฉบผ่านหน้าต้นอ้อไปแบบไม่ชายตามอง ต้นอ้อเสียใจอย่างหนัก เธอพยายามตามหาเรื่องผู้หญิงทุกคนที่อามควง แต่สุดท้ายคำพูดอันแสนจะเจ็บแสบปวดแปลบในทรวง ก็ทำให้ต้นอ้อสิ้นหวัง มันจริงอย่างที่เขาพูดทุกคำ ต้องสมน้ำหน้าตัวเอง ที่ไม่รู้จักเจียมตัว หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครได้พบเห็นต้นอ้ออีกเลย จนกระทั่งมารู้ทีหลังว่า ต้นอ้อลาออกจากมหาลัย และไม่เคยมีใครติดต่อเธอได้อีก เรื่องนี้ตัวอามก็รู้ แต่มันไม่ใช่ปัญหาของเขา ดังนั้นจึงไม่ได้ใส่ใจหรือสนใจ ว่าต้นอ้อจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร หายไปก็ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องสร้างความรำคาญให้เขา น้องอามมีข้อเสียข้อเดียวก็คือเรื่องผู้หญิง นอกนั้นนับได้ว่าเป็นเทพบุตรดีๆนี่เอง โดยเฉพาะเรื่องความเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือเด็กและคนแก่ หลายต่อหลายครั้ง ที่น้องอามและเพื่อนๆ จัดทริปนำเครื่องใช้อุปกรณ์การเรียนและขนมนมเนย ขึ้นเขาลงห้วย ไปเยี่ยมเด็กๆในถิ่นทุรกันดารที่ความเจริญยังเข้าไม่ถึง บางทีก็เที่ยวแจกเงินคนแก่ๆ ที่ยังต้องทำงานงกๆตามท้องถนนที่เขาพบเห็น และในบรรดาผู้สูงอายุที่อามคอยช่วยเหลือ วันหนึ่งอามได้มารู้จักกับป้าออน ป้าออนมาทำหน้าที่กวาดถนนอยู่แถวๆหน้ามหาลัย มาแทนที่คุณตาแก่ๆอีกคน ที่อามเคยพูดคุยและช่วยเหลือเรื่องเงินมาก่อน ซึ่งป้าออนบอกว่า ตาแกเกษียณไปแล้ว จากนี้ไปเป็นป้าออนที่มารับหน้าที่อยู่ตรงนี้ สาเหตุที่อามได้รู้จักกับป้าออน เนื่องจากในวันหนึ่ง ในขณะที่อามและเพื่อนๆกำลังจะเดินข้ามถนน ไปยังร้านอาหารฝั่งตรงข้าม เขาสังเกตเห็นว่า ป้าคนกวาดถนนกำลังจะเป็นลมหมดสติ เขารีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือ และหลังจากวันนั้นก็พูดคุยทักทายกันทุกครั้งที่ได้เจอกัน ป้าออนเป็นคนรูปร่างท้วม แต่ก็ยังมีเค้าโครงหน้าว่าต้องสวยสมัยสาวๆ แต่ด้วยงานที่ต้องใช้แรงกาย และต้องกรำแดดอยู่เป็นนิจ ทำให้ป้าออนในวัยเกือบ60ดูเหี่ยวเฉาอยู่พอสมควร แต่ด้วยที่เป็นคนร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส เอ่ยปากทักทายทุกคนอย่างเป็นมิตร ป้าออนจึงเป็นที่รักแด่เหล่านักศึกษา ทำงานอยู่ได้แค่3 เดือน เกือบทุกคนในมหาลัยต่างก็รู้จักแก จนมาวันหนึ่ง อามได้ข่าวว่าป้าออนโดนรถเฉี่ยวชน หลังจากที่ไม่ได้เจอหน้าป้ามาร่วมอาทิตย์ อามจึงรีบไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล และดูเหมือนว่า ป้าออนเองก็ดีใจเป็นที่สุดเมื่อเห็นหน้าอาม ป้าออนเอ่ยปากขอบคุณพร้อมทั้งน้ำตา รู้สึกตื้นตันในความห่วงใยของอาม ป้าบ่นว่าขนาดลูกแท้ๆของป้าก็ไม่มีใครดูดำดูดี ชีวิตเหมือนอยู่ตัวคนเดียว หลังจากที่อามได้อยู่คุยกับป้า จากนั้นเขาก็คอยมาเยี่ยมอยู่ทุกวัน ในช่วงนี้นี่เองที่อามรู้สึกสงสารป้าออนจับใจ และยิ่งมารับรู้ว่าขาของป้าที่เสียหายยังสามารถเดินได้ แต่จะกลายเป็นคนขาเป๋ อามยิ่งรู้สึกแย่ ดังนั้นสุดท้ายเขาจึงได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษาแม่ และขอร้องให้แม่รับป้าอ่อนให้มาเป็นแม่บ้านอีกคน เป็นจังหวะดีที่แม่บ้านคนหนึ่งลาคลอด แม่ของอามจึงยินดีช่วยเหลือ ป้าออนทำงานเป็นแม่บ้านของอามด้วยความขยันขันแข็ง ถึงแม้ว่าร่างกายจะเคลื่อนไหวไม่เร็ว และไม่สะดวกเหมือนแต่ก่อน แต่ใจป้าออนก็เต็มร้อย และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ป้าออนรู้ใจเจ้านายทุกคนในบ้าน เพียงเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้น อาหารการกินที่ป้าออนนำขึ้นเสิร์ฟบนโต๊ะอาหาร ก็ถูกปากทุกคน จนคุณแม่ของน้องอามเอ่ยปากชมไม่หยุด และยิ่งกว่านั้นคือ ป้าออนดูแลน้องอามเสมือนลูกของตัวเอง ด้วยเหตุนี้เอง ตัวอามก็เริ่มให้ความสนิทสนมกับป้าออน โดยไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจ น้องอามรักและเคารพป้าออน เสมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งในบ้าน ด้วยเพราะตั้งแต่เล็กๆมา น้องอามใช้ชีวิตอยู่กับพี่เลี้ยง พอโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น ก็ใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว เพราะพ่อแม่ใช้เวลาส่วนใหญ่เดินทาง และไม่มีเวลาอยู่บ้าน ด้วยเรื่องธุรกิจและการงานที่รัดตัว พูดง่ายๆว่า จริงๆแล้วน้องอาร์มเป็นเด็กที่ขาดความอบอุ่นจากครอบครัวมาตั้งแต่จำความได้ เป็นลูกชายคนเดียวของบ้านที่ไม่รู้จักความรักและอ้อมกอดจากพ่อแม่ พี่เลี้ยงเองก็เลี้ยงแต่ตัว คอยเอาอกเอาใจตามใจน้องอาร์มทุกอย่าง ด้วยเพราะเห็นว่าเป็นลูกของเจ้านาย ไม่เคยได้สั่งสอน และให้ความรู้สึกของความรักสักเท่าไหร่ จนเมื่อน้องอาร์มโตขึ้นจนเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น พี่เลี้ยงก็ลาออกเพื่อไปแต่งงาน หลังจากนั้นมา ความสุขเดียวที่อาร์มได้รับคือจากเพื่อนฝูง นิสัยไม่ดีบางอย่าง จึงเริ่มก่อตัวตั้งแต่ตอนนั้น น้องอาร์มบอกว่า ไม่รู้จักคำว่ารัก และไม่คิดว่าความรักในโลกนี้มันมีอยู่จริง จึงไม่เคยให้ความรักและความรู้สึกกับใคร ถึงแม้ว่าน้องอาร์มจะมีเพื่อนฝูงมากมายล้อมหน้าล้อมหลัง แต่คำว่าเพื่อนรักหรือเพื่อนสนิท น้องอาร์มไม่มี น้องอาร์มรักและไว้ใจป้าออนมาก ขนาดที่ไม่เคยคิดจะล็อกประตูห้องนอน เพราะป้าออนชอบเข้ามาดู ชอบนำขนมนมเนยมาให้ และทุกคืนก่อนป้าออนจะเข้านอน ป้าออนจะเข้ามาดูน้องอาร์ม คอยตรวจความเรียบร้อย คอยห่มผ้าให้ ลูบหัวลูบหน้า และบอกฝันดีก่อนนอน ยามป่วยไข้ไม่สบาย ป้าออนจะคอยเช็ดตัว หาอยู่หายามาคอยป้อน ซึ่งความรู้สึกอบอุ่นเหล่านี้ น้องอาร์มรู้สึกดีมาก ป้าออนทำงานอยู่ที่บ้านของน้องอาร์มจนครบปี ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดี จนกระทั่งวันจบการศึกษา น้องอาร์มจัดงานปาร์ตี้ฉลอง มีเพื่อนๆมาร่วมงานอีกมากมาย โดยมีป้าออนคอยดูแลอยู่ห่างๆ เรื่องอาหารการกินและเครื่องดื่ม มีทางโรงแรมที่รับจัดงานนอกสถานที่ คอยดูแลทุกอย่าง ค่ำคืนแห่งความสนุกสนานผ่านพ้นไป อามตื่นมาด้วยอาการเมาค้าง เขาพยายามร้องเรียกป้าออน แต่เรียกหาเท่าไหร่ ป้าออนก็ไม่ปรากฏตัว น้องอามรู้สึกแปลกเล็กน้อย เมื่อสำรวจตัวเองแล้วพบว่า ร่างกายของตัวเองไม่มีอาภรณ์แม้แต่สักชิ้นเดียว แต่ก็คิดไปเองว่า เขาเองคงจัดการลอกคราบตัวเองตอนคลานขึ้นเตียง น้องอามจำเหตุการณ์ช่วงหลังแทบไม่ได้ ความปวดหัวอย่างหนักทำให้น้องอามพยายามตามหาตัวป้าออน ภายในบ้านเงียบสนิท พ่อแม่ก็ยังอยู่ต่างประเทศ จนในที่สุดก็ล้มเลิกความพยายาม พาตัวเองขึ้นเตียง และก็หลับไปอีกครั้ง กว่าที่จะฟื้นขึ้นมาอีกทีก็ป่าไปอีกหนึ่งวันเต็มๆน้องอาร์มถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงเตือนข้อความเข้าจากโทรศัพท์มือถือของตัวเอง ในช่วงสายของวันนั้น งัวเงียคว้ามาดู ปรากฏว่าเป็นลิงก์คลิปวิดีโอความยาวประมาณ10 นาที ถูกส่งมาจากเบอร์ที่น้องอาร์มไม่รู้จัก น้องอาร์มคลิกลิงก์มันเป็นลิงก์ที่เปิดไปยังเว็บไซต์อย่างว่า คลิปนั้นเริ่มเล่น ในทีแรกน้องอาร์มไม่ได้คิดอะไร คิดว่าเพื่อนบางคนอาจจะส่งของดีมาให้ดู เพราะเขาและพวกเพื่อนๆก็เคยดูคลิปทำนองนี้อยู่บ่อยๆไม่ได้คิดอะไร หลังจากเริ่มดูไปได้สัก 2-3 นาที น้องอามเริ่มมือสั่น ตามมาด้วยอาการใจสั่น ดวงตาเบิกโพลงหายใจติดขัด เขารู้ตัวในวินาทีนั้นเลยว่า หน้าของตัวเองกำลังซีดเผือด มันไม่ใช่คลิปหลุดหนุ่มสาวคู่รักจากทางบ้าน กำลังทำกิจกรรมกัน แต่มันเป็นคลิปของตัวเขาเอง และผู้หญิงที่ร่วมกิจกรรมอยู่กับเขานั้น ไม่ใช่สาวๆสวยๆเพื่อนจากมหาลัย แต่กลับกลายเป็นป้าออน ป้าออนที่เขารักและเคารพเสมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง หน้าของพวกเขาทั้งสองโชราโดยไม่มีการเบลอใดๆทั้งนั้น กระบวนท่าทุกท่าถูกนำมาใช้ เห็นทุกรูขุมขน โทรศัพท์หลุดมือ น้องอามนั่งตัวชาทำอะไรไม่ถูก กว่าจะตั้งสติได้ก็ใช้เวลาอยู่หลายนาที น้องอามตัดสินใจโทรหาป้าออน แต่ดูเหมือนว่าป้าออนกำลังรอสายของน้องอามอยู่แล้ว ป้าออนรับสายทันที น้องอามเอะอะโวยวาย คำด่าทุกคำที่สามารถสรรหามาได้ ถูกประโคมใส่ป้าออนอย่างบ้าคลั่ง ส่วนป้าออนนั้น กลับหัวเราะออกมาอย่างสะใจ ก่อนจะพูดออกมา ด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยียบไปถึงกระดูกว่า แกมันสมควรโดนแล้วไอ้เด็กเลว แกทำให้ลูกฉันตายและฉันจะทำให้แกตายทั้งเป็น น้องอามงงงวยกับคำพูดของป้าออนแต่ในที่สุดก็สามารถประติดประต่อเรื่องราวได้ว่า ป้าออนก็คือแม่ของต้นอ้อ และที่ต้นอ้อหายตัวไป ก็เพราะว่าเธอเจ็บปวดจนทำให้ตัดสินใจ ทำร้ายตัวเองจนสิ้นใจ ป้าอ่อนจงใจเข้ามาในชีวิตของน้องอามเพื่อแก้แค้นให้ลูกสาว น้องอาร์มไม่กล้าไปแจ้งความ เพราะด้วยที่พ่อแม่เป็นที่รู้จักในวงสังคมไฮโซ หากเป็นข่าวขึ้นมา คลิปหลุดนั้นอาจจะว่อนจนคนทั้งประเทศอาจได้เห็นมัน น้องอาร์มตัดสินใจ ติดต่อจ้างทนาย เพื่อดำเนินการให้เว็บไซต์ดังกล่าวทำการลบคลิปทิ้ง แต่ไม่นานคลิปนั้นก็ไปโผล่ตามเว็บไซต์อื่นอีก ทางทนายแนะนำให้น้องอาร์มแจ้งความ แต่น้องอาร์มยังยืนยันว่าไม่มีทางเด็ดขาด จนในที่สุดก็ต้องลองไม้อ่อน น้องอาร์มพยายามติดต่อป้าออนอีกครั้ง เขาขอร้องดีๆ ว่าให้ป้าออนหยุด ป้าออนกลับทำเสียงยียวนบอกว่า ป้าออนไม่ได้ทำอะไรเลย เรื่องที่เกิดขึ้นก็เกิดจากความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย ส่วนเรื่องคลิปหลุดอะไรนั่น ป้าออนก็ไม่รู้เรื่อง หลังจากนั้นน้องอาร์มก็ไม่สามารถติดต่อป้าออนได้อีก สุดท้ายน้องอาร์มตัดสินใจบินไปเรียนต่อต่างประเทศ และฝากฝังให้ทนายคอยดูแลเรื่องคลิปหลุด น้องอาร์มตัดขาดจากเพื่อนๆทุกคน เพราะไม่อยากรับรู้เรื่องราวอะไรทั้งนั้น และพยายามทำใจอีกส่วนหนึ่งว่า อาจจะมีผู้คนจำนวนหนึ่งไม่มากก็น้อย ที่เคยได้เห็นคลิปหลุดของเขา น้องอาร์มใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ เข้าปีที่ 7 แล้ว และยังไม่กล้ากลับไปอยู่ประเทศไทย เพราะยังฝังใจกับเรื่องคลิปหลุด ถึงแม้ว่าทางทนายเอง ก็คอยแจ้งเขาอยู่เสมอว่า ไม่มีคลิปหลุดของเขา ถูกเผยแพร่ในสื่อใดๆแล้วก็ตาม แอดถามว่า แล้วน้องอาร์มวางแผนอะไรต่อไปในชีวิต น้องบอกว่า ก็อาจจะใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกถาวร ตอนนี้น้องอาร์มมีแฟนเป็นตัวเป็นตน และคบหากันมากว่า 4 ปีแล้ว อาจจะแต่งงานกัน และใช้ชีวิตด้วยกันที่ต่างประเทศ ส่วนเรื่องความเป็นคาสโนวานั้น น้องอาร์มเลิกเด็ดขาด ตั้งแต่วันที่คลิปเขาว่อนอยู่ในเว็บไซต์ ทุกวันนี้พอคิดเรื่องของต้นอ้อขึ้นมา ก็ได้แต่รู้สึกเสียใจและรู้สึกผิด เป็นอีกเรื่องที่คอยตามหลอกหลอนในความรู้สึกตลอดหลายปีที่ผ่านมา นั่นแหละค่ะ เรื่องราวของหนุ่มหล่อพ่อรวย โปรไฟล์ดี ที่โดนป้าอายุเกือบ 60 กระหน่ำจนสาแก่ใจ แอดหวังว่าเรื่องราวของน้องอาร์มคงเป็นบทเรียนที่ดี ที่จะคอยเตือนใจเตือนสติ หลายๆคนที่ยังมีนิสัยแบบน้องอาร์มในอดีตนะคะ สุดท้ายนี้ ตัวแอดเองก็ยังแอบคิดไม่ได้ว่า แหม อีพวกป้าๆเนี่ย ก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะขนลุก